โรงเรียน Banhuaikayeng ยินดีต้อนรับ
โรงเรียนบ้านห้วยเขย่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต 3 ตั้งอยู่ในหมู่บ้านห้วยเขย่ง ตำบลห้วยเขย่ง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี บริหารงานโดยนายวิทูลแก้วใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเขย่ง โดยโรงเรียนบ้านห้วยเขย่งมีนักเรียนจำนวน 99 คน และข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน การอ่านออกเขียนได้ คือพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ทุกวิชา แต่ปัจจุบันยังมีเด็กจำนวนไม่น้อยที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ หรือไม่เป็นไปตามที่กำหนดตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดแต่ละช่วงวัย โรงเรียนบ้านห้วยเขย่งได้นำแนวคิดการบริหารงานเกี่ยวกับวงจร PDCA ที่เป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับการวางแผนแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานตามแผนงานและกิจกรรมอย่างเหมาะสม โรงเรียนบ้านห้วยเขย่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในพื้นที่สูงถิ่นทุรกันดาร พบว่ามีนักเรียนบางส่วนมีการอ่านการเขียนยังไม่คล่อง จึงต้องพัฒนาแนวทางช่วยเหลือ คณะครูได้ร่วมกันออกแบบเทคนิค 6 สเต็ป เพื่อส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ โดยพัฒนาอย่างเป็นระบบและยืดหยุ่นตามบริบทของนักเรียน สเต็ปที่ 1 R Reading เริ่มจากฟังเสียงให้ชัด เพื่อสร้างความเข้าใจ ต่อด้วยพูดตามเสียงให้ถูกต้อง สเต็ปที่ 2 W Writing ฝึกเขียนตามเสียง โดยฟังคำแล้วสะกดและเขียนคำประโยคง่ายๆ สเต็ปที่ 3 M Memorize จำเสียงด้วยการเชื่อมโยงเสียงกับสัญลักษณ์ ฝึกการจำอย่างเป็นธรรมชาติ สเต็ปที่ 4 L Learning การเขียนคำที่มีความหมายสัมพันธ์กับรูป หรือเล่นเกมการศึกษา เป็นการฝึกเชื่อมโยงและสื่อสาร
ผู้ชนะว่า เมื่อกี้ที่เราเล่นเกมบันไดงูไปแล้ว เราเจอคำควบกล้ำไหมคะ
เจอ
เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
โอ้โหเยอะเลย มีคำว่าอะไรบ้างนักเรียนสามารถยกตัวอย่างให้ครูฟังได้ไหมคะ
ได้
อย่างเช่นคำว่าอะไรเอ่ย
กระโปร
กระโปรงอ่ะสะกดคำว่ากระโปรงให้เพื่อนฟังหน่อย
กรอะกระปรโองโปรงกระโปรง
ถูกไหมคะเพื่อนๆในกลุ่มถูกไหมคะ มีคำว่ากระโปรงไหมที่เราเล่นไปเมื่อกี้มีคำว่ากระโปรงไหมคะคำที่เท่าไหร่เอ่ย
Eyes, tap my ears, tap my nose, tap my mouth, tap, tap, tap my body, bop, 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 everybody bop, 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 body, body, bop, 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 body, body, bop.
สเต็ปที่ 5A Action การนำคำมาแต่งเป็นประโยคสื่อสารรูปหรือเหตุการณ์จริง และถ่ายทอดเรื่องราวด้วยภาษาของตนเอง สเต็ปที่ 6C Communication การนำกระบวนการการเรียนรู้มาประยุกต์ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน เมื่อนักเรียนฝึกครบทุกขั้นตอน จะสามารถอ่านคล่อง เขียนถูกอย่างมั่นใจจากการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นการแก้ไขปัญหานักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ของนักเรียนโรงเรียน Banhuaikayeng โดยใช้เทคนิค 6 สเต็ปทำให้นักเรียนสามารถอ่านออก เขียนได้ เพิ่มขึ้นจากเกณฑ์ที่กำหนดไว้ร้อยละ 8.03 ด้านผลของการนำ Best Practice ไปใช้โรงเรียน Banhuaikayeng มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และได้รับเกียรติบัตร เป็นสถานศึกษาที่มีนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 รายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป เพราะเราเชื่อว่า ทุกคนอ่านได้ ถ้าได้รับโอกาสและแนวทางที่เหมาะสม เทคนิค 6 สเต็ปจึงไม่ใช่แค่แนวทาง แต่คือความหวังของการเรียนรู้